สร้างเกม educaplay ไม่ได้มีเพียงแค่กบกระโดด หรือ Unscramble Letter Game นะครับ ยังมีเกมเติมคำได้ทุกรายวิชาเลยนะครับ สวัสดีครับ เรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อกับครูอุดรสอนonline วันนี้นะครับ พาคุณครูทุกท่านนะครับมาสร้างเกมในรูปแบบของการเติมคำนะครับ เติมคำเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ ที่นักเรียนอาจจะสนุกสนานนะครับ แล้วก็เป็น New Game ด้วยนะครับ พร้อมแล้วเราเข้าไปที่ educaplay นะครับ เข้ามาที่ User เรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้มาที่ New Activity ครับ คลิก New Activity นี่ครับ Fill in the Blank Game นี่นะครับ New Version นะครับ ตรงนี้แหละครับ คือเกมเติมคำนะครับ New Version ด้วยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ตรงนี้นะครับ Fill in the Blank Game ครับ เมื่อคลิกเข้ามาครับ ก็จะมีแท็บ Create Option Information นะครับ Preview เดิมนะครับ เราไปตั้งชื่อก่อนเลยนะกันนะครับ คลิกครับที่ Information ผมได้เตรียมชื่อไว้แล้วนะครับว่าเกมเติมคำวิชาภาษาไทยนะครับ เติมคำวิชาภาษาไทย แล้วก็มาที่ Title แล้วก็ครับเติมคำวิชาภาษาไทย เติมคำวิชาภาษาไทย แล้วก็ใส่ description นะครับอธิบายไปสักเล็กน้อยนะครับ จากนั้นครับสิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือแท็กนะครับ ต้องใส่แท็กเข้าไปนะครับ อย่างน้อยก็ 3 แท็กนะครับ Fill word แล้วกัน เกม enter นะครับ ครูอุดรสอน Online ของครับ จะอีกแห่งหนึ่งครับ เกม เติมคำ ภาษาไทยแบบนี้ก็ได้นะครับ เรียบร้อยแล้ว เรามาที่ Option ครับ Option ชีวิตครับ ไว้ครับเปิดขึ้นมาครับ เราจะให้ กี่ชีวิตก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ผมเอา 5 ชีวิตนะครับ หมายถึงผู้เล่นนะครับสามารถที่จะ แพ้นะครับ ก็คือเป็น อะไรล่ะแพ้ได้ หรือผิดได้ นะครับ 5 ครั้งนะครับถ้าผิดได้มากกว่านี้ผิดเกินนี้นะครับก็จะ game over นะครับ Time เปิดไว้เลยนะครับ แต่ละข้อใช้เวลา 20 วินาทีในการตอบนะครับ ตรงนี้ครับ way to fill in นะครับ จะให้นักเรียนตอบด้วยการ คลิกคำตอบเลือก หรือพิมพ์คำตอบนะครับ หมายความว่า จะมี คำตอบไว้ให้แล้วก็คลิกเลยนะครับถ้า clicking นะครับ แต่ถ้าเรามาเลือก typing นะครับ ก็คือให้พิมพ์คำตอบนะครับ ก็ในที่นี้นะครับผมขออนุญาตใช้เป็น clicking เนี่ยนะครับ clicking นะครับ จะได้ง่ายนักเรียนไม่ต้องไปพิมพ์นะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ มาที่ create ครับ create ข้อที่1นะครับ เราก็ มา สิ่งที่เราเตรียมไว้นะครับ มีประโยคบอกว่า หมอมีหน้าที่ รักษาโรคแก่คนไข้ ก็ เอามาวางเลยนะครับ วางนี่นะครับ หมอมีหน้าที่รักษาโรคแก่คนไข้ นี่นะครับสมมุติว่า เราวางแล้วนะครับข้อความมันต่อกันแบบนี้นะครับ เราจะเว้นคำให้เติมคำไหนนะครับ เช่นตรงนี้ครับผมจะเว้นให้เติมคำว่ารักษา ก็ เคาะ นะครับไปหนึ่งเคาะด้านหน้านะครับข้างหลังเคาะหนึ่งเคาะนะครับ ต่อมาครับ ตรงนี้ครับ select the word to hit นะครับ เอาคำตอบที่ถูกครับ นี่นะครับคำตอบที่ถูกก็คือคำตอบที่เว้นนะครับ เราจะเว้นตรงไหนนะครับ เว้นคำว่ารักษา เราปิดตานะครับ ไม่ให้เห็นคำว่ารักษานะครับ จากนั้นครับ wrong answer wrong answer นะครับ ก็ตัวลวงครับ จะเอาคำว่าอะไรบ้างนะครับ ในที่นี้ผมก็เตรียมคำว่าขจัดครับ จัดวาง enter ครับ จัด หรือกำจัด และอีกคำหนึ่งบำรุง โดน C โดน V enter นี่นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับคำตอบที่ถูกคือรักษาคำตอบที่ลวงก็คือขจัดกำจัดบำรุง ลองพรีวิวดูก่อนก็ได้นะครับพรีวิวนี่นะครับ ลองพรีวิวนะครับ ลองเล่นดูนะครับสตาร์ท3 2 1เริ่มครับ นี่ครับ หมอมีหน้าที่แล้วก็เว้นว่างไว้แบบนี้นะครับ หมอมีหน้าที่อะไรโรคแก่คนไข้นะครับ หมอมีหน้าที่รักษาเช็คนะครับ ถูกต้อง แบบนี้นะครับ โอเค เสร็จไปแล้ว1ข้อ เรามาทำข้อที่2ครับ มาที่ add block ครับ คลิกครับข้อที่2เราก็ไปเอาข้อความที่เตรียมไว้ครับ Ctrl C Ctrl V ครับกรมการศาสนามีคำสั่งห้ามพระภิกษุออกนี่นะครับเรี่ยรายตามบ้านนะครับ ตรงนี้ผมเว้นวรรคไว้แล้วนะครับ ออกวรรคแล้วก็เรี่ยรายวรรคครับตามบ้านนะครับ สิ่งที่เราคำที่เราจะปิดครับ ปิดคำว่าเรี่ยรายคำตอบคือเรี่ยรายนะครับ wrong answer นะครับคลิกครับ wrong answer เราจะใช้ตัวลวงนะครับคำว่าสะสมว่าง enter คำว่าทำบุญว่าง enter คำว่าบอกบุญกุศล Ctrl V วาง Enter เสร็จนะครับ ข้อที่2นะครับ ถ้าเราจะ ใช้ เราไม่อยากจะสมมุติว่า ตัวเลือกตัวนี้ตัวลวงเหมือนเดิมนะครับ เราก็ ไม่อยากจะพิมพ์ใหม่อีกนะครับ เราก็ใช้ ตัวนี้ duplicate ตรงนี้นะครับ ก็ได้นะครับ ก็จะ duplicate ข้อไปเลยนะครับ อย่างเช่น duplicate นะครับ มาข้อที่ 3 เลยนะครับ คำถาม เราก็เปลี่ยนคำถามใหม่นะครับ คำถามข้อที่3ครับเป็นข้อความนะครับ ข้อที่ 3 งานต้อนรับน้องใหม่ปีนี้ จัดอย่างใหญ่โต จุดจุด ใหญ่โตอะไรนะครับ ใหญ่โต คำที่เราจะซ่อนนะครับ คือคำว่า มโหฬาร คำนี้นะครับมโหฬาร ซ่อนนะครับใหญ่โต เนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าใหญ่โต สะสม ใหญ่โตทำบุญใหญ่โตบอกบุญกุศลเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับถ้าจะใช้ตัวลวง นะครับโดยที่เรา duplicate มานะครับ ในที่นี้ ผมขออนุญาตเปลี่ยนแล้วกันนะครับ ตามที่ได้เตรียมไว้นะครับใหญ่โต พระโหฐานหรือเปล่า Enter ใหญ่โต พิสดารหรือไม่ Enter หรือใหญ่โตมหึมา Ctrl C Ctrl V Enter ครับ เรียบร้อยแล้วครับ3ข้อต่อไปข้อที่4ข้อที่4นะครับ แล้วก็ มานะครับตำรวจสงสัยว่าอาจมีผู้ร้ายแฝงอยู่ใน คนกลุ่มนี้ Ctrl C Ctrl V นี่นะครับ สงสัยว่าอาจมีผู้ร้ายแฝงอยู่ในคนกลุ่มนี้นะครับเราจะปิดคำว่าแฝงครับ ว่าแฝงนะครับ แล้วก็ wrong answer ตัวลวงนะครับเราก็มาเลือกเอา ที่เราได้เตรียมไว้นะครับซ่อน Ctrl C Ctrl V Enter แอบแฝง Ctrl C Ctrl V แฝง ซุกซ่อน Ctrl C Ctrl V ซุกซ่อน Enter ต่อไป ข้อที่ 5 ครับข้อที่ 5 ก็ ข้อความที่เตรียมไว้มานะครับ วางครับ ผู้ดีย่อมไม่ดูถูกเหยียดหยามคนจนแต่ เหยียดหยามคนจน แต่ควรจะให้ความช่วยเหลือเขาเท่านั้น เราปิดคำว่า เหยียดหยาม Wrong answer ก็ไปเอา ตัวลวงมาครับ ดูถูกย่ำยีหรือเปล่า วาง enter หรือดูถูกเยาะเย้ย Ctrl C Ctrl V Enter หรือดูถูก เหยียบย่ำ Ctrl C Ctrl V Enter ครับ เรียบร้อยแล้วครับ 5 ข้อนะครับ 5 ข้อเรียบร้อย เราจะ Public ดู นะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้ครับ มันเป็นสีแดงนะครับ 10% ครับ 10% Quality Index นะครับ ความคืบหน้านะครับ คุณภาพความคืบหน้านะครับ เราลอง Public ดูนะครับ Public ดูนะครับ นี่ครับ ปรากฏว่า ยังติดอยู่ที่ Quality Index นะครับ ไปดูซิ ว่าตรงไหนครับ นี่ครับ ปรากฏว่า average number of character per box นะครับ จะต้องมี แต่ละข้อนะครับ ต้องมี ตัวอักษรตั้งแต่ 50 ถึง 250 ครับ average number of blank per box โอเค เราก็มาแก้ไขตรงนี้นะครับ ทำให้ ข้อความมันยาวขึ้นนะครับ แก้ไขนะครับ มีคน หมอมีหน้าที่รักษาคนไข้ ให้ หายจาก โรค โดย ไม่เลือก จนหรือ มีเป็นยังไงบ้าง แก้ไขตรงนี้ครับ นี่ เพิ่มไปกรมการศาสนามีคำสั่งห้ามพระภิกษุออกเรี่ยไรตาม บ้าน ของชาวบ้าน ทำให้ ชาวบ้านเกิด ความ เดือดร้อนสมมตินะครับ ควรจะให้ ชาวบ้าน ทำบุญ ตามจิต ศรัทธา แก้ไขนะครับ ข้อที่3การต้อนรับน้องใหม่ปีนี้จัดอย่าง ใหญ่โต มโหฬาร กว่าทุก ปีที่ผ่านมา โดย ได้รับ ความ ร่วมมือจาก ติด ปัจจุบัน ในการจัด กิจกรรม นะครับเพิ่มให้เยอะขึ้นมันจะเป็นอย่างไรบ้าง ผู้ดีย่อมไม่ดูถูกเหยียดหยามคนจนแต่ควรจะให้ความช่วยเหลือ เขา เท่านั้น และ ต้อง ให้การดูแล อย่าง มีไมตรีจิต ที่ดี ลองดูนะครับว่าจะได้หรือไม่นะครับ เราดู Quality Index นะครับก็ยังอยู่ที่ 10% อีกนะครับ แสดงว่า เราจะต้องเพิ่ม อักขระนะครับให้ได้ ระหว่าง 50 ถึง 250 นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ครบนะครับ หรือ เราจะต้องมีตัวลวงแต่ละข้อเนี่ยนะครับ 4 ถึง 6 ตัวลวง นะครับ ก็ลองมา เพิ่มกันอีกนะครับ ลองมาเพิ่มข้อที่ 6 ครับ เพิ่มข้อที่ 6 นะครับ เพิ่มข้อที่ 6 ลองเอา นี้ลงไปบ้าง นะครับ เพลงนี้นะครับ ช้างช้างช้างครับ ลองเพิ่ม นี่ นี่ โอเค ได้เลยนะครับ เราเพิ่ม ข้อแล้วก็ เว้นนะครับ ปิดคำที่ เราต้องการเติมลงนะครับ เพิ่มให้ยาวขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ขึ้นไปแล้วครับ 75% แบบนี้ครับ ลวงครับ ก็ มีหาง ได้ไหม นี่โอเค ได้แล้วนะครับ ลองพรีวิวดูครับ สตาร์ท 3 2 1 0หมอมีหน้าที่อะไรโรคแก่คนไข้หายจาก โรคโดยไม่เลือกจนหรือมีนะครับ รักษาถูกต้อง ไป กรมการศาสนามีคำสั่งห้ามภิกษุออก เรี่ยรายถูกต้อง การต้อนรับน้องใหม่ปีนี้จัดอย่างใหญ่โต มโหฬารเช็ค ตำรวจสงสัยว่าเธอ อาจมีผู้ร้ายอยู่ในคนกลุ่มนี้ ไป ลองตอบผิดดูนะครับ ซ่อน เช็คผิดแอว ตอบไหม แฝง ถูกต้อง ผู้ดีย่อมไม่ดูถูก เหยียดหยาม ถูกต้อง ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆ เรียกว่า งาหรืองวงมีเขี้ยวใต้งวงอยู่ก็งา มีหูมี หางยาวถูก โอ้ได้ 78.567 คะแนน โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ Public นะครับ Public เพื่อที่จะส่งให้นักเรียนได้เล่นนะครับ คลิกครับ Well done นะครับ C activity นะครับ เราก็สร้างเรียบร้อยนะครับ เป็นเกมเติมคำนะครับ เติมคำให้ถูกต้อง โอเคครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้ครับมีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยแชร์ไปให้คุณครูนะครับได้ทำนะครับได้สร้างเกมด้วย educaplay นะครับ และก็ไว้พบกันใหม่นะครับ เรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อกับครูดอนสอนออนไลน์ ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ